เธอทำน้องมาเบานะเธอ เธอน้องก็แบบประมาณว่าไม่อยากเล่นด้วย <laughs> หนีสุดชีวิต เฮ้ยเบอร์ซื้อไม่ให้มันลากน้องอย่างนั้นไม่ได้นะ น้องจะหนีแล้วนะ อะไรอะไรนะ เจออะไรเข้าแล้วอะไรนะ อืม กัดกล่องเล่นนะ อะไรนี่ หมุนได้ไม้กันนะ ดิสโก้ดิสโก้ ดิสโก้เทค ซื้อน้อง คันแค้วอ่ะ น้องคันแค้วอ่ะ แมวกำลังคันแค้วครับ ตดเลยแมวตดใส่หน้าเลย ชอบ ชอบแมว ดูแต่วิดีโอแมวอ่าดู YouTube แมว จะกลายเป็นแมวอยู่แล้วตอนนี้ ทำแบบตัวมันแมวกิ้งไปกิ้งมา เจอเจอเพื่อนครับเจอเพื่อน เจอเพื่อนเจอเพื่อน ถือระวังรถนะ แมว คันแค้วคันแค้ว อะไรอ่ะซือ ยิงปืนปืนฟองน้ำเหรอ ปืนฟองน้ำอีกแล้วเหรอ ปืนฟองน้ำเหรอ ไปแล้วหายคันหายคัน เฮ้ยตัวไข่สีขาว เฮ้ย ตัวนี้ เสร็จเลยเรือ เสร็จเลย จวดเลยจวดเลยตัวนี้จวดเลย จับเลยเรือจับเลยจับเลย จับเลยจับเลย จับเลย เฮ้ยตัวนี้เป็นงานว่ะ ตัวนี้เป็นงานเว้ย เล่นกับคนเฉย ซื้อเบาๆจับน้องเบาๆนี่ ตัวนี้มันรู้เรื่องอ่ะไอ้ดิ เสือจับหัวน้องนะจับน้องเออนะ นั่นนะ
อยู่แมวเหรอ นี่ไง
<laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ฉลาดไว้ไอ้นี่
เออแมว แมว ไม่ใช่